อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันตินะครับ จงประสบแต่บรรดาผู้เรียนแล้วก็ผู้ที่เข้ามาใช้งานกลุ่มของเรานะครับ Islamic English Learning วันนี้บางก็จะสอนในเรื่องวิธีการแยกแยกการใช้งานระหว่างสองคำนี้นะครับ ที่คนเรามักจะใช้ผิดกันบ่อย โดยการยกตัวอย่างก็คือ chores นี่นะครับ chores C H O R E S chores แปลว่างานบ้านนะครับ การทำงานบ้านต่างๆอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเอาคำสองคำที่จะอธิบายเนี่ยมาประกอบกิจกรรมภายในบ้านนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง จริงๆแล้ววันนี้เราก็เรียนเรื่อง do กับ makes นั่นเองนะครับ do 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 นะครับ แปลว่าทำนะครับ M A K E make ก็แปลว่าทำเหมือนกัน แต่ลักษณะการใช้งานนั้นเนี่ยมันจะใช้งานกันคนละที่นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของสิ่งของที่เรากำลังจะทำนั้นด้วยคำว่า do นะครับ เราสามารถใช้กับการล้างจานได้ด้วยนะครับ washing washing the dish นะครับ การการล้างจานนะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้คำว่า do the dish do the dishes do ถ้าล้างจานใบเดียวนะครับ do a dish do a dish แต่ถ้าว่าล้างจานหลาย ๆ ใบก็ do the dishes ต่อไปก็คือการซักผ้า การซักผ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษนั้นจะใช้คำว่า uh, laundry do the laundry I do the laundry ก็คือผมเนี่ยกำลังซักผ้านะครับ ผมทำซักผ้าใช้คำว่า do ก็ได้ไม่ต้องมีประธานหรอกนะครับ เพราะว่ามันประโยคมันก็จะได้สั้นทำให้เราสามารถที่จะพูดได้คล่องด้วยนะครับ ประโยค do นี่เราใช้นำหน้าเอ่อสังเกตเห็นว่า do เนี่ยตั้งแต่ dish แล้วตั้งแต่จานแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เอ่อ laundry แล้วเดี๋ยวเพิ่มอีกคำหนึ่งก็คือ do bathroom do the bathroom นะครับ do the bathroom ก็คือการขัดห้องน้ำนั่นเองนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับหรือไม่ก็เราอาจจะมีสถานที่ที่เราต้องล้าง เช่น อาจจะเป็น toilet บางที่ห้องน้ำกับ toilet แยกกันนะครับ บางที่ก็ใช้รวมกันไปเลย เราก็ใช้คำว่า do the bathroom สังเกตเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เกี่ยวกับน้ำหมดเลยเวลาที่เราใช้ do นั่นหมายความว่ากิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ น้ำเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้คำว่า do เนี่ยนำเข้าไปช่วยนะครับ เอ่อ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคำว่า make นะครับ make make my bed นะครับ ก็คือ make my I make my bed ก็คือการจัดเตียงให้มันเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทำเตียงนะ I make make my bed ก็คือการ set set เตียงให้มันอยู่ในรูปแบบที่เขาเรียกว่า เพราะเราไม่ได้นอนใช่ไหมเวลาเรานอนเตียงเติมเลยมันก็จะกระจุยนะครับ เหมือนกับ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ากลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยก็ผ้าห่มมันก็จะไม่ได้อยู่กับที่หมอนมันก็จะไปทางนะครับ หมอนข้างไปทางนะครับ ใครมีเมียก็ถีบไปเลยก็ <laughs> พูดเล่นนะ เพราะเวลาที่เรานอนเราจะไม่รู้สึกตัวทำให้เตียงของเรานั้นสกปรก เราก็ใช้คำว่า make my bed เวลาตื่นนอนเสร็จก็ใช้คำนี้ก็ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือ เรา กำลังปรุงอาหารกลางวันอยู่นะครับ อาจจะใช้วิธีการปรุงโดยการทอดผัดยิบหรืออะไรก็ตาม แต่เราเรียกรวมๆกันว่า make my lunch นะครับ make my lunch ก็คือ ฉันเนี่ยกำลังทำอาหารกลางวันนะครับกำลังทำฉันทำอาหารกลางวันประมาณนั้นนะ make a mess don't make a mess นะครับ อาจจะใช้คำว่า don't make a mess ก็ได้ครับ เอ้ยอย่าทำ อย่าทำให้ห้องฉันรกนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นไงครับ make a mess ก็คือห้องรกไปแล้ว ก็คือจัดการเก็บให้มันเป็นระเบียบนั่นเองคำว่า make a mess หมายความว่าการจัดระเบียบห้องให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมในสภาพที่ใช้งานได้นั่นเองนะครับ หรือต่อไปก็คือ vacuum เวลาที่เราใช้นะครับ vacuum เห็นว่าที่ตามโรงแรมมันจะมีเครื่องทำความสะอาดพื้นนะครับ แล้วก็ดูดดูดฝุ่นทั้งหมดเลย ดูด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 ฝุ่นดูดน้ำแล้วก็แม่บ้านนี่ก็จะเข็นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามดูดดูดดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า vacuum vacuum ก็คือการดูดฟุบฟุบเข้ามานั่นเองนะครับ ก็สำหรับภาษาอังกฤษวันนี้บางก็ขอเสนอสองคำนี้วิธีการใช้ก็บอกไปแล้ว ส่วน make เนี่ยสังเกตเห็นว่ามันจะมีขั้นตอนการทำอะไรเยอะกว่า ดังนั้นเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับน้ำไม่เกี่ยวกับน้ำเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น vacuum ที่เกี่ยวกับการดูดน้ำเนี่ย อันนี้อาจจะใช้ ใช้คำว่า do ก็ได้นะครับ I do I do vacuum do vacuum ก็คือเกี่ยวกับน้ำนั่นเองครับ ก็ เท่านี้นะที่ <laughs> อยากจะนำเสนอ เพราะว่าคำสองคำนี้คนมักใช้ผิดกันบ่อย แต่ความประสบการณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ใช้ผิดนั่นก็คือการที่เราฝึกพูดบ่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ทบทวนคำศัพท์เหล่านี้อยู่เสมอให้มันติดอยู่กับสมองของเรานะเวลาที่เราหยิบมาใช้มันก็จะง่ายขึ้น ลองท่องไปท่องไปวนวนไปวนมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยสนทนากับเพื่อนจะดีกว่า เพื่อนก็อาจจะมีอันนึงช่วยกันนึกพวก brainstorming เนี่ยเวลาของนักศึกษาเนี่ยนะครับ บางตอนสมัยเรียนก็มีการติวพร้อมๆกันนะเออวันนี้มาติวดูซิในอ่านในอ่านชีตอันนั้นนะในอ่านชีตอันนี้นะในอ่านอันนู้นนะเออแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามานั่งคุยกันเราเราอ่านหนังสือหลายๆตอนในเวลาเดียวกันนะครับ มันก็จะเสร็จเร็ว แต่ว่าเราก็มานั่งแชร์ brainstorming กันด้วยว่าเมื่อเรากลับไปอ่านมาแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมา brainstorming ปุ๊บทุกคนก็จะได้ความรู้อันนั้นหมดเลย อ่าครับวันนี้ก็บางก็ขอลาไปกับ การสอนภาษาอังกฤษ do กับ make นะครับความแตกต่างระหว่างสองคำนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์